สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำอีกแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะที่มีชื่อว่าเจลล่ากูต้าค่ะ ตัวนี้นะคะไม่ได้มาในรูปแบบเม็ดแล้วก็ไม่ได้มาในรูปแบบชงนะคะ แต่มาในรูปแบบของผงเทใต้ลิ้นนะคะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ ถามว่าทำไมถึงต้องเป็นผงเทใต้ลิ้น เพราะว่าการที่เราเทลงไปใต้ลิ้นเนี่ยมันจะทำให้การดูดซึมของอาหารเสริมเนี่ยดีขึ้น เพราะว่าใต้ลิ้นของเรานะคะ มีเส้นเลือดฝอยอยู่จำนวนมากค่ะสำหรับส่วนผสมของตัวนี้นะคะโอ้โห อยากให้ดูหลังกล่อง นี่นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็เป็นกลูตาไทโอน ซึ่งกลูตาไทโอนตัวนี้เขาเป็นกลูตาที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเป็นกลูตาสดนะคะกลูตาสดเนี่ยถือว่าเป็นอาหารผิวที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังมีคอลลาเจนจากหนังปลาแซลมอนนะคะ ที่นำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ยังมีกลิ่นเมลอนที่เป็นกลิ่นเมลอนแท้นะคะ ที่นำเข้ามาไม่อยากจะเปิดข้างในให้ดูเพราะว่ามันทานไปเยอะแล้วนะคะ ก็ เหลือ กี่ซอง5 ซองแล้วหมดแล้วนะคะ นี่หน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้ จะเป็นซองๆแบบนี้นะคะ วิธีทานก็ง่ายๆนะคะ ก็เทลงไปที่ใต้ลิ้นของเราเดี๋ยวจะทานให้ดู นี่ซองตัดแล้วจะเทไปใต้ลิ้นนะคะ จริงๆก็ ฝากด้วย ก็ไปลองกันดูนะคะ แล้วก็ตอนนี้